เรียกว่ายังคงกระแสความปังเบอร์แรงอย่างต่อเนื่องสำหรับซีรีส์สุดฮิตเพราะเราคู่กัน Together The Series จาก GMMTV ล่าสุดเพลง คั่นกู ร้องโดยหนุ่มฮอตแห่งปี ไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่คว้ารางวัล เพลงละครยอดเยี่ยม ในงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรตินาฏราชครั้งที่ 12 ประจำปี 2563โดยการตัดสินผลรางวัลมาจากการร่วมลงคะแนนเสียงของคนในวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ให้กับผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดกับผู้ได้รับรางวัล จัดโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ งานนี้สร้างความปลื้มใจและภาคภูมิใจสุดๆให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมากรวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกๆคนเลยทีเดียว